ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ วันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญเนาะทางพุทธศาสนานะคะ เราก็จะมาทำบุญนะคะโอ้ยห่อข้าวประดับดิน
บีเอ็มนะแม่
ฮะ
คิดถึงแอดมินเลยนะ
เออ วันนี้มินไปไหนนะ
มินไปกับแม่คิดถึงแม่
เออคิดถึงแม่
ไป
นะทุกคน
ไปน่าจะไปวัด
เออก็น่ะไปไปวัดบ้านมะนาวนั่นแหละ โอเคไปกัน โอ้ยอีโวฟื้น
สวัสดีสวัสดี
โอ้สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะพ่อ
สบายดี
เอ
เออ้มาทำบุญวันนี้
ย แมน
อืมทำบุญหน่อย
ปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้ง
ห่อข้าวประดับดินกับห่อข้าวสากเนาะ
เออ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
แมน
อืมของเราเนาะ
อ่าอ่าชาวพุทธต้องทำ
ชาวพุทธ
ก็เป็นความเชื่อเนาะ ถ้าไม่ได้ทำเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ปู่ย่าตาทวดจะไอสะพายตะกร้ามาเอาของแล้ว
เออ
ร้องไห้กลับบ้านไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
<laughs>
กินกับเขา <laughs> เออเลี้ยงไม่ต้อง
เออ ได้เรียนไปตองบ่ <laughs> เออป้าอ้วน
ตามความเชื่อเนาะ
ไปค่ะ แม้นตามความเชื่อประเพณีของเรานะทุกคน เออลูกค้าก็มา ปัดบีเอ็มคือคักแทนลุละ บีเอ็มเอาตายตายโอนเลยไปผิดทางแล้วเรา <laughs> ไป ไปโอนไปไป
เพื่อนหมดเลย
บอกินดมทั้งหมด ผู้ผู้ยาวนะผู้ โอ้ฮะเหรอ โอ้ย ฉัน สวัสดีค่ะแอดเบน
สวัสดีค่ะแอดสวัสดี
โอ้ค่ะเออไปลูกเอาไปไว้ ไปเสร็จแล้วบ่
เหลือแม่ออฟนะยังไม่มา
โอเคแมนอ่ะไป
วางที่โต๊ะได้เลย
อ๋อ โอ้ผู้แอดนอก็มาแม่กับใสก็มา นี่นะทุกคน สวัสดีค่ะแม่คำสายสวัสดีค่ะ โอ้ แอดนอก็มาเนี่ย
ใส่บาตรแล้วใช่ค่ะ
เสื้อแล้วเหรออ้าวอ้วนเขาใส่กันแล้วได้ไปใส่แม่อ้วน
ใส่เลย
ไปกัน โอ้ นะทุกคน วันนี้วันสำคัญมากันครบเลย นี่
สวัสดี
โอ้ สวัสดีค่ะสาวปาน อืม ดอกไม้ ดอกโบ
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครมาควรแต่ละลอย
เอ้ากะอีหลีตัวละดอกงามๆขาวๆเป็น
ไอ้คำผู้สาวเนาะ
เออ
คนเอามากับผู้สาวเว้ยเอ้ยไปอืม ไป
ไปถ่ายวัดนะเขาเบิ่งนะวัดไม่วัดยังไม่เสร็จวะนี่
เออถ้าอยู่วัดกะ
เออไม่มีที่นั่งเลยวะนี่
เมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อห่อข้าวประดับดิน ห่อข้าวประดับดินจะก่อนห่อข้าวสาก
ประดับดินบอกมันจะว่าเข้าซากประดับดินบอกเลย
ห่อข้าวสากคือสอง
ตัวสองบอก
จ้าแมน
อ๋ออันนี้ข้าวสาก
เขาประดับดิน
ประดับดิน
ประดับดิน
ครั้งแรกจะเป็นประดับดินต่อไปก็ข้าวสากใช่ไหม
อืม แมน
รู้จักแต่ว่าห่อเขาอย่างเดียวคอยพัน
จะห่อกี่ครั้งนะ สาม
สอง
สอง
อืมสองถือห่อข้าวอ่าประดับดินแล้วก็
พรรษาก็ไม่ได้ห่อใช่ไหม
ฮะ
ตอนออกพรรษาก็ไม่ได้ห่อเนาะ
เฮ้อ เฮ้อข้าวพรรษาออกพรรษาก็ไม่ได้ห่อแบบนี้แต่เราก็
มีแต่แต่งตัวคนสวย
แค่ลงวัดเอ้ยเราก็ นานๆที
ๆเนาะแป๊บเดียวเอง
แม่นห่อข้าวประดับดินก้นฉากได้ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่ลืมแล้วบ่
ข้าวสารขายให้
ถ้าอยู่ไกลๆก็ได้ลูก
แมวได้เนี่ย แมวเนี่ยสวยนะแมวเนี่ย ชุดคนเลือกอันหนึ่งจ๊ะ ชุดอะไรเนี่ย
มันต่ำแล้วโต๊ะสูงกว่าคนแล้วเนาะเอา
อืม ก็ช่วยตัวเรื่องเมื่อกี้นะชื่ออะไร
เออเป็นผู้ค้านั่นแหละ
พูดอันนี้ที่แล้ววันนี้
อืมเชื่อแล้ว เนี่ยค่ะวันนี้ก็ รู้สึกว่าอุ่นหนาฝาคั่งนะทุกคน เนี่ย ก็ใส่บาตรทำบุญ ปีละสองครั้งนะคะห่อข้าวประดับดินห่อข้าวสาก นี่แม่คำใสก็มานะคะ แต่งานนี้อ่า ขาด ย่าอาชินะคะเพราะว่าแก
เขาว่าอายุเขายังเลยละพ่อนะบอกไม่ฟัง
ไม่ได้มา <laughs> มีลากก็ว่า คือบางคนมีหลายก็ดอหรอว่ามันวันสำคัญเด้เนาะ
มันมีคนมีหลายแล้วตอนเช้าเขามีทันมา
แม น <laughs>
วันนี้ วันนี้ก็
เออเอาบ่รับป้อน
เอ่อทำบุญเข้ามารับดินเด้อ <coughs> อายุดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ นอนรับได้เงินพันนอนผันได้เงินหมื่นนอนตื่นมาได้เงินแสนเงินล้านเด้อความเจ็บเจ้าจะได้ความไข้เจ้าอย่ามีเด้อ มีเด้อมีแต่หังกับมีเด้อ
มาแล้วนะคะแม่ออฟพ่อเปา มาพร้อมกับสลิง โอ้ นี่นะคะ อืมอธิษฐานก็ลุนะซื้อซื้อขันแล้วนั่นนะนะซื้อในขันอันนั้นแล้วนะขันห้าแล้วนะ
อันนี้ก็ได้เออ
เอออ่ะ อ่ะอืมอ่ะยกอธิษฐาน
เดี๋ยวเอาเอาใช้ละใช้น้ำเดียวน้ำเพื่อนี่
เออซื้ออันเดียวลูก
เออเออ
น้องอะไรลูก น้องพลอยบอก
น้องพลอย
เพื่ออันนั้นนะ
อ่ะยายไหม
ยายไหม
น้องพลอยหนึ่งร้อย
ยายไหม
สายไหมห้าสิบ
เอานบเอาเด้อ ที่ให้พรเนี่ย มันนี้ก็ทำบุญข้าวรับดินเด้อ
เฮ้ย
<coughs> ความเจ็บเจ้าจะได้ความไข้เจ้าจะมีเด้อ นอนรับได้เงินพันนอนผ่านได้เงินหมื่นตื่นมาได้เงินแสนเงินล้านความเจ็บเจ้าจะได้ความไข้เจ้าจะมีเด้อโรงเรียนให้ได้จบให้เป็นชั้นครูชั้นหว่าเด้อ
โอ้ใคร ยกตะกร้าด้วย แม่ออฟนะคะเออไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะใช้ตะกร้าไปเลยเชื่อบ้านแล้วบ่เฮ้ย มาเชื่อแม่เฮ้ยมาเชื่อแม่ ใส่บาทกับหนุ่มน้อย
คือบ่บอกค่อยแน่
<laughs> เออแม่ <laughs> ลืมลืมไม่เป็นเบอร์ บักอ้ายไม่ถึงมาลูก มา บักอ้ายกะทิเอาไว้ในกระตุกนะเฮ้ยมันยิบเสื้อกระตุกนะเฮ้ย กับอันนั้นที่คือเดี๋ยวละโม่แล้วมันเจอในกระตุกก็ได้
เสื้อกระตุกนี่บอกอันยัง
เออคำยั่งละถวายเนี่ยคู่น้ำเดียวเหมือนนั่นละทอด ทอดเกิบเสียลูก
หามาหางกระซื้อ ทอดแน่เกิบนะไอ้ ทอดเกิบแน่ไอ้
เออซื้อหันละก็เฮายั่งละถวายพระคือเดียว
เอาทอดเกิบทอดเกิบซะก่อน
อืม มันตั้งจืดจะซื้อ เอออ่ะถอดรองเท้าครับครับผม ครับถอดรองเท้าก็ใส่ใหม่ครับ โอเคนี่นะคะ เราก็ มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะเป็นวันสำคัญทุกคนก็อยากมาทำให้ ทำบุญให้พ่อให้แม่นะคะแล้วก็ ลูกหลานที่ล่วงลับไปแล้ว อืม เออมันสูง แม่น